เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับใครที่เรียนรู้กับผมอยู่ตอนนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่กับผมนานๆเนี่ย มีความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับมีความอยากรู้เรื่องราวต่างๆนะครับมันเยอะนะครับมันเยอะเดี๋ยวนะวันนี้ก็มีโอเคแบตเตอรี่นะครับสรุปแล้ววันนี้มีอยู่คันหนึ่งในแม็กเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะครับใครที่ดูอยู่ก็รู้อยู่แล้ว ขั้วแบตหลวมนะครับแบตไม่ได้เสีย แล้วก็ แค่ขั้วแบตหลวมนะครับเขาคืออย่างนี้เขาไปทำระบบไฟมาก็คือไปแต่งไฟ นะครับก็คือไปเพิ่มไฟ แต่งนะครับทำให้ตอนที่เขาใส่แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะขันไม่แน่น ใส่น็อตยากนะครับหรือใส่ไม่เป็นนะครับก็คือใส่น็อตไฟบวกไฟลบเนี่ย ใส่ไม่แน่นนะครับพอขี่ใช้งานไปเรื่อยๆมันสะเทือน นะครับ ขั้วไฟบวกไฟลบมันก็เริ่มหลวม พออยู่ในจังหวะที่มันหลุดออกจากกันมันก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะครับ แค่นั้นเองครับพอมาที่โรงเรียนก็ดูให้ก็คือน็อตมันหลวมก็ขันให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเปลี่ยนแบตเลยเขาบอกแบตเสียนะครับเพราะนั้นที่นี่จะไม่มีโกหกที่นี่จะไม่มีหลอกลูกค้านะครับจะสอนนักเรียนทุกคนให้มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับมีความเข้าใจลูกค้าด้วยนะครับคือลูกค้าเปรียบเสมือนญาติพี่น้องเรานะครับแต่ลูกค้าก็ต้องให้ใจเหมือนที่เราให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จะยึดติดคือลูกค้าคือญาติพี่น้องเราแต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเราตัดทิ้งเลยนะครับเราตัดทิ้งเลยนะต้องบอกกันนะครับอันนี้คือหลักการของโรงเรียนที่สอนนะครับคือถ้าเราไป ประคบประหงมเขาโดยที่โอ้ยคนนี้จะต้องเอาใจเขาคนนี้จะต้องตามเขาทุกอย่าง เขาดื้อกับเรา เขาไม่เอ็นดูเรา เขาเป็นคนเอาเปรียบเราเพราะฉะนั้นผมตัดลูกค้าทิ้งเลยแบบนี้ผมจะสอนนักเรียนทุกคนคือตัดลูกค้าทิ้งครับ ผมจะไม่เก็บลูกค้าที่หนึ่งโอ้ยคิดแพงไม่เอาอ่ะคิดแพงไปทำไมคิดแพง ทำไมทำแบบนี้ เราตั้งใจทำให้เขาแล้วแล้วเขามาให้ร้ายเราเขาไม่หวังดีเราเขา ว่าเรา ทั้งที่เราเนี่ยช่วยเต็มที่แล้วทั้งราคาด้วยทั้งใจด้วยทั้งการทำได้ดีด้วยผมตัดทิ้งเลยครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่แบบนี้เราจะไม่เอานะครับเอามาเป็นภาระนะครับเป็นภาระแน่นอนเราไม่เอาครับ เพราะฉะนั้นเราทำงานตรงนี้เราจะต้องทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจแล้วก็ต้องสิ่งดีๆกลับมาด้วยใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปยึดติดกับลูกค้าที่เป็นแบบนี้ทำให้เราไปเสียเวลานะครับทำให้เราเนี่ยมีความไม่สบายใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มารูปแบบนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะครับทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำครับเราไม่ง้อนะครับเพราะตรงเราไม่ง้อนะครับเราต้องสอนนักเรียนเนี่ยทุกคนที่มาเรียนให้เข้าใจด้วยนะครับเขาไม่ง้อคืออะไรนะครับในเมื่อเราเต็มที่กับลูกค้าแล้วแล้วเขาไม่เต็มที่กับเราเขามีปัญหากับเราเราตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ